ไปอาบน้ำ นะ
เมื่อแจ็คคุยกับเป็ดนะคะ เป็ดที่นี่ไม่กลัวคนเนาะ
ไปอาบน้ำ
นกเป็ดน้ำนะคะเนี่ยสวย สวยมาก
อ๋อ ขี้ เป็ดขี้
เจอกันละ คุยกันละ
Yes.
โอ้
Yes.
ชวนกันไปเที่ยวแล้วค่ะนกเป็ด
Like that.
ฮะ เนี่ย ภาวะ <laughs> ที่ไหนเออเวียงอีซี่แล้ว
ผู้หญิงเจ็บนะ
ฮะ
ผู้หญิงเจ็บ
อ๋อมีเป็ดตัวหนึ่งนางเจ็บขา เป็ดตัวผู้ is head สีเขียวอ่ะ แมนเหรอ
แมน
อ๋อ เป็ดตัวผู้หัวสีเขียวนะคะ เป็ดตัวเมีย
แมนสวยผู้หญิงไม่สวย
เป็ดตัวเมียก็ตัวลายๆ เป็ดตัวผู้จะสวยนะ
ลูกมันได้
I ไม่เข้าใจนะ I นก but I ไม่เข้าใจเป็ด talking แล้วก็ เย็นมากเลยค่ะ ตรงนี้นางกลัว ดู บ้านเขาไม่มีทรายนะคะ มีแต่ก้อนหิน ถ้าใครลงไปว่ายน้ำก็ต้องเหยียบอันนี้แหละค่ะลงไป โอ้ shit ติงตองมากเลย ฝรั่งว่ายน้ำ สวยไหมคะ เก็บวิวมาฝาก อ๋อ หนาวแล้ว เย็นมากเลย ปกติที่นี่จะมีคนออกมาเล่นนะคะ ออกมาเดินเที่ยวชมวิว แต่ช่วงนี้โรคระบาด ก็เลยไม่ค่อยมีใครออกมา โอเค เก็บบรรยากาศมาฝาก อะไรของนาง อะไร my love? ฮะ นางบอกหอย เซ เซ Where?
เล็กๆหอย
อ๋อ You sure?
เล็กๆหอย
หอย หอย What?
หอยฝรั่งเล็กๆนะ
<laughs> Sure? หอย
Yeah.
อันนี้ก็หอยเนี่ย แต่ไม่รู้หอยอะไร เนี่ย I see. หอยแต่ไม่รู้หอยอะไร นี่ my love กู้เหรอ นี่ เนี่ย ไม่รู้หอยอะไร อุ้ย หอยอันนี้ หอยอันนี้ เหมือนหอยแมลงภู่อ่ะ เออ ตามก้อนหินเนี่ย ตามก้อนหินเนี่ย เหมือนหอยแมลงภู่เลย เนี่ย ตามซอกหินเนี่ยเยอะมากเลย เหมือนหอยแมลงภู่อะ แต่มันไม่ใช่ป่ะ โอเคนะคะ วันนี้เก็บบรรยากาศมาฝาก ยังไงก็ฝาก YouTube Channel nok Channel นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ